สวัสดีครับผม หนุ่มนครย่างครับ เจอกันอีกแล้วครับ หลังปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ คือสีฟื้นกันแล้วเนาะ หมดเอ่อ หนักๆเนาะหมดหมดจัดหนักๆแม่นบ่ครับ <laughs> หมดในจะหนักๆนี่คือพุละ หาเรื่องปืนก็ยังมีคนหลงอยู่เนาะช่วงนี้เนาะแม่นบ่ แม่นบ่ครับ แต่ว่า ตาผมเนี่ยโอ้ยผมมีเวลาใส่คนเลยเด่น เด็ดจัดคนหลงน้ำพระเจ้าแล้วครับผม เริ่มงานแล้วครับ งานเนี่ย ผมได้เห็นงานเสาร์อาทิตย์ครับผมตามที่ตั้งใจไว้ เห็นงานเสาร์อาทิตย์ เอ่อ เฮ็ดเฮ็ดงานสองมื้อครับผม งานนี่คือว่าเข้าวันเสาร์นี่เข้า โอ้ตีห้าครับผม เลิก ห้าโมงครึ่งครับผมห้าโมงแลงห้าโมงแลงครึ่ง เอ่อ <coughs> แล้วก็วันอาทิตย์เข้าหกโมงเช้า ออก หกโมงครึ่งครับผม สุดยอดเฮ็ดงานสองมื้อครับหยุดจันทร์ถึงศุกร์ครับผม <laughs> ได้เงินเดิม ได้เงินซ้ำๆกับเฮ็ดวันจันทร์พอวันศุกร์แล้วครับแต่มันเป็นเนี่ยกฎของเดนมาร์กเขาครับผม งานผมงานมันที่ผมหามาโดนแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้ อาหารเช้าครับผมเพิ่งตื่นครับบำรุงจักหน่อยบำรุงจักหน่อย เอ่อ อะโวคาโดครับผม อะโวคาโดกับเอ่อราดิส ไข่ต้ม ไข่ต้มสี่หน่วยครับ สี่หน่วย <laughs> จัดหนักๆก่อนบ่ได้จัดสองมื้อ จัดแต่จัดยิ้มครับยิ้มอย่าคิดมาก <laughs> สิกินตั้งแต่ ไข่ขาวครับไข่ขาวจาก สี่หน่วยไข่แดงหน่วยหนึ่งครับผม แยกออก หรือขนมปัง ขนมปังท่าแย้มตบท้ายมันครับผม บำรุงจักหน่อย ว่าใครได้อันนี้เป็นไหนครับ <coughs> นี่ครับ ไข่ต้มสี่หน่วยแต่ผมสิแบ่งเอ่อ แบ่ง แบ่งเอาแต่ไข่ขาวครับสี่หน่วยแล้วก็ไข่แดงกินหน่วยเดียวพอ โอ้ว่างงานครับว่างงานจันทร์ถึงศุกร์ป่านนี้สิเฮ็ดหยังเนาะผม เอ่อ ผู้ใดมี คำถามอิหยังกับ อยากให้ซอยอิหยังก็ถามมานะครับได้เพื่อซอยได้สิซอยครับผม ปรึกษาได้ก็สิให้คำปรึกษาครับผม ถามมา ถามมา เอ่อ หมวดเอ่อ ทางเมืองนอกก็ได้ครับทางเมืองนอกทาง เพื่อได้เป็น อยากเป็นอยู่ผู้ปรึกษานะแต่ว่าความรู้หลายบ่มีครับผม <laughs> เอิ่ม เดี๋ยวเว้ายากนะครับเนาะ จันทร์ถึงศุกร์นี่ก็คิดว่าตอนแรกก็ว่าสิเรียนนั่นแหละครับบาดที่นี่ ก็เลยบ่ทันได้มีต้นทุนหลายปานใดครับ กำลังสิหาเงินจาก หาเงินจาก YouTube ก่อนเพื่อได้เงินหลายจาก YouTube นะครับเนาะ ต้องจัดหนักๆจังหน่อยครับผม จัดหนักๆจักหน่อย คันอากาศดีๆนี่ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับผมเพื่อ อากาศดีๆกับโน่นสนามกอล์ฟครับผม <laughs> ลืมโทรโอ้ยสิได้โทรกับยายครับ มันบอกกับยายโดนละ บอกสวัสดีปีใหม่นำ อะโวคาโดครับผม นี่แหละครับของกินยามเช้า กินแบบเนี้ยแซ่บ บำรุงเลยดีครับผม อืม อืม ของมักครับ เดี๋ยวขนมปังเขา เขาเตาอบครับผม ว่างงานจันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดหยังดีเนาะนอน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  ทักทายกันดูสิ ตั้งแต่ ตั้งแต่ แต่หยัง ตั้งแต่ปีใหม่ครับ ตั้งแต่ปีใหม่บ่ได้เจอกันโดนครับผมทักทาย เดี๋ยวสิว่า เดี๋ยวสิว่าลืมกัน ให้ลางคนก็ลืมกันไปแล้วเนาะนะครับ หมดได้ ได้งานได้การหลังจากปีใหม่แล้วเพิ่นก็ลืมกันตะบัดบ่มีเวลามาเบิ่ง YouTube แม่นบ่ YouTube หนุ่มนครย่างก็ถ่ายอยู่ผู้เดียวครับ ถ่ายอยู่ผู้เดียวอ้อลอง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 เนาะแม่นบ่ เดี๋ยวจัดกันครับเดี๋ยวจัดครับ สิ ซอสจังหน่อยครับ นั่น เรียบร้อยครับ สุดยอด ขนมปังออกแล้วก็กินกินนี่เสร็จแล้วกินขนมปังที่หลังครับผม ในพลังว่างซ่าดีครับ ทักทายครับ เอฟ ซี สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับขอให้ปีนี้เป็นปีที่เจริญรุ่งเรืองครับ เอ่อ สภาพการเงิน คล่องครับผม ขอให้ เอฟ ซี เชื่อมั่นใจในในในตัวเจ้าของเองครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเจ้าของเองครับผม บ่มีผู้ใดดอกบ่มีผู้ใดมาซอยตัวเจ้าของได้ บ่มีผู้ใดมาซอยตัวเจ้าได้ เจ้า ซอยตัวเจ้าเอง ครับผม รักษาสุขภาพทุกคนครับผม สภาพร่างกายมาก่อนครับ เอฟ ซี เชื่อผม ร่างกายมาก่อนจิตใจตามมาทีหลัง สวัสดีครับผม